สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะจะมีให้ชมทุกๆวันนะครับออกเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับ ของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะชมได้เลยชมได้เลยครับ
โอ้เหรอค่ะ
ศูนย์หนึ่งสองนะครับศูนย์หนึ่งสองนะ ศูนย์หนึ่งสองนะครับนี่นี้นะครับ ศูนย์หนึ่งสองนะครับ ศูนย์กับหนึ่งเด่นนะครับสองรองนะครับเน้นบนนะครับเน้นบนนะเน้นบนนะ ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์นะครับ หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ อันนี้นะครับลาวสำหรับคนที่จะรูด รูดถ้าจะรูดบนอย่างเดียวนะเอารูดทั้งสามตัวก็ได้นะครับทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งทั้งสองนะ จะได้อยู่นะครับประมาณนี้ถ้ามันมาเด้งก็ได้สองเด้งนะครับประมาณนี้ถ้ามัน ขึ้นมาเลยก็คือใจไว้ไว้ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับส่วนชุดวินก็ เน้นบนเหมือนกันนะครับ ถ้ามันมาสามตัวก็แจ๋วเลย ศูนย์หนึ่งสามห้าเก้าสองนะครับประมาณนี้นะครับ ชุดวินชุดวินนะครับตามนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับในทางวันนี้ ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับโชคดีโชคดีนะครับ